ทุกคนเคยได้ยินเรื่องวางหัวนอนทิศเหนือเรียกผี ใช่ไหมครับ ผมเองก็ไม่เชื่อ จนกระทั่ง คืนนั้นผมเพิ่งย้ายห้องใหม่ จัดห้องเสร็จก็ดึกมาก โดยความเหนื่อยเลยล้มตัวลงนอน โดยไม่ได้ดูทิศทางอะไรเลย ตื่นเช้ามาก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครจ้องอยู่ ตกกลางคืนเริ่มหนักกว่าเดิม ได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆ ตอนแรกนึกว่าหูแว่ว แต่เสียงมันชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีคนเรียกชื่อผม สมชาย สมชาย คืนที่สามผมตัดสินใจถามเพื่อนที่เป็นสายมู แกแก รู้ไหมว่าวางหัวนอนทิศเหนือมันไม่ดี เพื่อนผมหน้าซีด รู้สิ ทำไมแกไปทำแบบนั้นล่ะ เขาว่ากันว่ามันเหมือนเปิดประตูให้วิญญาณเข้ามา คืนนั้นเองครับ ผมเจอดีเต็มๆ เงาตะคุ่มคุ่มๆปรากฏที่ปลายเตียง เสียงกระซิบดังใกล้หูจนขนลุก ผมรีบลุกพรวดแล้วสวดมนต์แทบไม่ทัน วันรุ่งขึ้น ผมรีบย้ายเตียงทันที หลังจากนั้นอาการก็ดีขึ้นมาก สรุปแล้วเรื่องทิศเหนืออะไรนี่ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ แต่สำหรับผมเข็ดไปจนวันตาย ใครคิดจะลอง ผมเตือนแล้วนะ อย่าหาทำ